คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านก็มาพบมาเจอกันคือเก่าเด้อวันนี้นะครับ ช่วงเที่ยงๆนะครับเนาะ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ นะจะพา FC ทุกคนทุกท่านไปตามแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับเนาะ นะของ เซียนกทมนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดอีกแล้วนะครับ หลุดนะครับ เข้างวดสองงวดหลุดมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เราไปตามกันต่อนะครับสำหรับเซียนกทมนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ก็ให้ไปที่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเซียนกทมก็ให้ไปที่ หนึ่งแปด แปดสี่ แปดหก แปดห้านะครับ ศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ เจ็ด สอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดแปด นะครับเนาะก็ถือว่าหลุดไปนะครับเนาะเลขมันออก นะสองเก้า แปดเก้านะครับเนาะ FC นะครับเนาะ นะของเก้าแปดเก้าก็ขอโทษขออภัยนะครับหลายๆนะครับเนาะที่มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะก็เน้นย้ำไว้ตลอดนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ นะเดี๋ยวเราก็ไปตามกันนะครับเนาะไปตามกันนะครับสำหรับเซียนกทมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับตรงวันพุธนะครับเนาะ เราจะให้ตัวไหนแล้วก็ได้ตัวไหนครับเพื่อเอาไปตัดซื้อนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ นะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดคือเหมือนเดิมนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปตามดูกันนะครับว่าเซียนกทมนะครับเนาะ ให้ตัวไหนนะครับสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ นะวันพรุ่งนี้นะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มครึ่งแล้วก็เอาไปจัดซื้อกันนะครับ ชอบก็จัดนะครับเนาะ ขัดก็ผ่านนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปนะครับว่าจะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ครับผมสวัสดีครับ FC นะครับมาเรามาตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับ แนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนกทมนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะเซียนกทมนะครับงวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดไปนะครับเนาะเซียนอุดรก็เซียนกทมหลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะครับนะวันนี้ก็ให้เด่นหนึ่งกับสองนะครับ สลับ เซียนกทมนะครับเนาะให้หนึ่งกับสองนะครับ นะก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะว่า สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เน้นย้ำไว้ตลอดนะครับเนาะเน้นย้ำไว้นะตลอดว่า สูตรนะครับมันมีเข้ามีหลุดนะนะครับ ก็ไม่สามารถอ่า รู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะวันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับเนาะ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับของ เซียนกทมนะครับวันนี้ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะได้ตัวไหนกันบ้างนะเราไปดูกันนะครับเนาะ ครับ เอาหยุดยักหยุดยักเนาะ เราไปดูกันเด้อนะครับวันนี้ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับเซียนกทมให้หนึ่งกับสองนะครับเนาะ นะการชอบก็กด ติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ คลิปเด่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครนะครับไม่ว่าเป็นเซียนรุ่นนะครับเนาะ นะครับหรือว่า แม่บัวคนฟันแม่นนะครับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปตามนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับสำหรับแม่บัวคนฟันแม่นนะครับเนาะก็ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ไปดูกันนะครับเนาะเข้าไปชมนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับเนาะว่า แนวทางนะครับของเซียนอุดร ก็ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นเซียนกทมบ้างนะครับเนาะ นะเอา เลขหนึ่งนะครับเนาะสูตรนะครับมีหนึ่งกับสองนะครับนะแล้วก็มีไพ่ เลขอะไรกันบ้างครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ เอฟ ซี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะครับเนาะ แล้วก็สองก็มีสองหกนะครับ สองหก สองเจ็ดนะครับ สองแปด สองแปดแล้วก็ สองเก้านะครับแล้วก็สองศูนย์ เอฟ ซี นะครับเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนกทมนะครับเนาะ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับท่านใดนะครับเนาะ ที่มีแนวทางดีๆนะครับ แนวทางดีๆเด่นๆนะครับเนาะที่จะมาฝากให้กับ F เอฟ ซี นะครับหรือว่าฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะ ทางช่องจำนองพาม่วนนะครับ นะที่จะ แนวทางดีๆนะครับมาฝากนะครับทาง พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเพื่อเอาไว้จัดซื้อนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเนาะรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนะครับหรือว่าฮานอยนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะนะครับเนาะ อ่ะก็วงกลมมาให้ที่หกหนึ่งหกนะครับสองหก นะครับสำหรับเซียนกทมนะครับเนาะ สองแปดนะครับ กลับด้วยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ สอง ศูนย์นะครับเนาะ นี่ตัววิ่งนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับวันนี้ก็ไปตามนะครับเนาะอ่าเซียนกทมมาให้แล้วนะครับเนาะให้วิ่งหนึ่งกับสองนะครับ นะจับคู่ก็มีหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่นะครับ อ่าสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแล้วก็สอง ศูนย์นะครับเนาะ นะชอบก็จัดไปนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านไปก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะเป็นแค่แนวทางนะครับแอดก็จะเน้นย้ำไว้ตลอดนะครับเนาะ อ่าเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะก็ ทางเซียนนะครับก็ทำไปตามสูตรของเซียนนะครับเนาะ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับเซียนก็ไม่สามารถรู้นะครับเนาะ ว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะก็ให้ ทุกคนนะครับเนาะใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้ความคิดให้มากๆนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ มันมีความเสี่ยงเบิดนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดทุกอย่างนะครับเนาะวันนี้ก็วงกลมให้หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับสอง หก สอง แปดแล้วก็สอง ศูนย์นะครับสำหรับ นะเซียนกทมนะครับเนาะนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะวันนี้ก็นะครับทางแอดนะครับแอดก็จะนำเสนอทุกพุธ จันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนาเราจะ ลงให้ทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะนะลงให้ทุก ทุกรอบนะครับว่างั้นเถอะนะครับเนาะ เอฟ ซี นะลงให้ทุกรอบนะครับ นะถ้าชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะถ้าเรายังไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะนะเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ นะยังค่อยมาตามในงวดหน้าก็ได้นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับนะงวดนี้เราไม่ชอบนะครับเนาะเราก็ผ่านไปนะครับเนาะ อ่าวันศุกร์เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับเนาะมันอาจจะชอบก็ได้นะครับเนาะ เอฟ ซี นะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะก็อ่ะขอโทษขออภัยเด้อเนาะจะมีเสียงรถแน่เสียงอย่างแน่นะครับเนาะเพราะว่านะเห็ดคลิปอยู่ติดหนทางนะครับเนาะ นะครับก็มีเสียงรถแน่ นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะอันนี้ก็เสียงรถไฟ <laughs> เออนะครับรถไฟฟ้านะครับ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะ นะก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเนาะช่องจำนองพาม่วนนะครับ เอฟ ซี นะครับช่องใหม่นะครับช่องน้องใหม่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทาง เอฟ ซี ทาง อาชุมพรนะครับที่มีโชคมีลาภกับเซียนลุนนะครับเนาะนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็จะไปตามให้เหมือนเดิมนะครับเนาะวันหวยออกนะครับสำหรับเซียนลุนนะครับเนาะ นะที่มีโชคมีลาภกับเซียนนะครับก็มอบอาสินน้ำใจค่าน้ำชากาแฟนะครับเนาะนะห้าร้อยบาทนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็โอนไปให้เซียนลุนนะครับเนาะนะก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็หรือว่าทุกเซียนนะครับเนาะเออถ้าใครมีโชคมีลาภกับนะทางเซียนก็ติดต่อได้นะครับเนาะนะครับเนาะ ผ่านทางช่องจำนองพาม่วนก็ได้นะครับเนาะนะครับนะก็จะไปติดต่อสอบถามให้นะครับเลขบัญชีหรือว่าจังไดยังไงก็นะครับเนาะ นะก็จะติดตามให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับสองทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้เนาะ นะครับตรงกับวันพุธวันนี้วันอังคารนะครับนะพรุ่งนี้วันพุธนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม